สวัสดีครับ มาครับ เอฟ ซี บอกกองกอย ขอโทษหลายๆเด้อว่านมือลงครับผมผม เฮ็ดงานอยู่บ้านครับผม ครับเฮ็ดเฮียนหมองนั่งหมองเศร้าครับผม ก็เลยขาดหายไปมือหนึงนะครับเด้อ เอฟ ซี บอกกองกอย ขอโทษขออภัยหลายๆบางกอยก็มีภาระหลายที่เฮ็ด คนผู้เดียวเนาะแลนลบหน้าลบหลัง เอฟ ซี ก็สิเข้าใจผมเนาะครับเนาะ เอามาครับแซ่บๆน้ำกันผมไปสื่อตำหมูฮุงมาครับผม มาแซ่บๆน้ำกันกับบ่าวกองกอยด้วยครับเด้อนี่ ใส่บกกอกพร้อมครับผม ครับผม มาครับผม นี่ผักกรอบครับผม นี่ป่นกบพร้อมนะครับเด้อ ป่นกบ นี่ป่นกบพร้อม นะครับผม แต่เนาะกระบวงบ่าวกองกอยเนาะอยู่ไสเนาะ ลืมกระบวงมาบ่ มาครับผมเขาน้ำกัน ครับ เอฟ ซี บ่าวกองกอย
แล้วเราขายอยู่ ขายถึงเหรอ
อ่าขอบคุณครับผม อ่า เอฟ ซี เพิ่นมา ตัดผมนำครับผม อ่าแซ่บๆน้ำกันนะครับบัดเด้อ อ่า เดี๋ยวผม เผากันครับอ่า เอฟ ซี บ่าวกองกอยทุกผู้ทุกคนนี่ครับป่นกบนะครับเด้อ นี่ครับผม
คนคนพก
ครับผมนี่ผักครับผมผักแก้มนะครับเด้อ มันเอาว่างบ่ได้ครับผม
นี่จะว่าแก้ม ในตัวอ่าบ่มี ฮะ
<laughs> นี่ครับผม อ่า เอฟ ซี เพิ่นมา จ่ายเงินค่าตัดผมครับผม กองกอยกับตัดผมน้ำสวมรถน้ำครับผม อาชีพบ่าวกองกอย คนผู้เดียวครับผม มาครับจะแซ่บน้ำกันครับผม ครับ <coughs> คนครบก็มีนะครับเด้อ ครับ ใส่ประกอบพร้อม เอาถึงก้อนมะกอกครับผม ที่ข้าพ่อ โอ้ยใส่กับปูดองพร้อมครับผม นี่ครับผม มาคำแรกแหกไม้ครับผม ยำคือเดียวของหน้าครับผม ตำมะกอกแจ่มครับเด้อ อย่าถิ่มอย่าป้าบ่าวก่องก๋อยเด้อครับเด้อ เอฟซีบ่าวก่องก๋อย จริงบ่ได้ ผมบอกผิดบอกถือก็ขอโทษขออภัยครับ เอฟซีผมเนี่ย เอฟซีบ่าวก่องก๋อย ป่นกบกับบ่มีหมองตั้งครับผม ถ้าทานมันก็หน่อยแห้งครับผม ลองถึงนั่นเนาะครับเนาะ ตำซั่วครับผม กินส้มตำต้องสดครับพี่น้อง ครับผม แค่ครับผม ตำส้มตำใส่กับปูดอง แล้วมันแซ่บมันนัวเข้ากันเด้อพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ประกาศครับผม เอาทำนี่นะครับแคปที่ว่าคนไกวเนาะ คลิป <coughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามของบ่าวก่องก๋อยนะครับเด้อคลิปนี้ของบ่าวก่องก๋อยขอสวัสดีครับ